นั่งรอประมาณ10 นาทีเราจะเริ่มกันนะคะ
ครับโดนัทนมสดครับ
อีก 10 นาทีเราจะเริ่มในการเวิร์กช็อปกันแล้ว
ชื่อร้านน้องน้ำเพชร
เดี๋ยวพี่วันนี้
เนี่ยขายดีครับ
ดีมากเลยค่ะ เมื่อวานท่านไหนลงทะเบียนไว้เรียนเชิญ
เดี๋ยวขออนุญาตดูขายหน่อย
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า
นะครับ
ตอนนี้ไม่มีคนที่ลงทะเบียนไว้ไม่ต้อง
ไปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เอาเท่าไหร่ดีคะ
กลัวเราจะเปิดนะคะสำหรับท่านไหนสนใจอยากที่จะมาเวิร์กช็อปกับเราค่ะด้านในมีที่ว่างอีก 6 ที่นั่งนะคะ
20 ได้ค่ะ
ครับขายดีครับ
ข้างในเหลืออีก 6 ที่นั่ง ถ้าเกิดใครมา วันนี้ได้สูตรกลับบ้าน วันนี้ได้ชงกาแฟ วันนี้ได้เรียนกับอาจารย์จีจี้ปกติแล้วนะคะ
โดนัท น้องน้ำเพชรโดนัทนมสดครับนี่ฮะ
เราอะจะเจออาจารย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเนื่องจากอาจารย์ติดสอนทุกวันมีคลาสสอนทุกวันค่ะ แต่วันนี้อาจารย์เนี่ยแหละมาสอน
อยากซื้อเฟรนไชส์นี่เฟรนไชส์ประมาณเท่าไหร่ครับมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าครบเซตแบบว่าถ้าเราปล่อยให้มันขึ้นเองโดยตามธรรมชาติแป้งมันก็จะนุ่ม
มันจะนุ่มใช่ไหมเออใช่ไปเร่งมากๆมันก็
แต่ว่าถ้าใช่ค่ะถ้ามีเคล็ดลับว่าถ้าอยากให้แป้งนุ่มฟูแต่ว่าอย่าใช้ในการเร่งก็คือว่า
และจะเริ่มในการสอนทันทีนะคะ
เรามีที่เก็บของเนี่ยค่ะก็คือเป็นรถเข็นคันนี้
เวิร์กช็อปในวันนี้ทุกท่านจะได้อะไรบ้าง
พอทอด แล้วทอดดูแล้วสุกคือแค่เหลืองก็ใช้ได้คือสุกแล้ว
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญ
แล้วก็โรยไอซิ่งธรรมดาแค่นั้นใช่ไหมฮะ
น้ำตาลค่ะของเราจะเป็นน้ำตาลเกล็ดละเอียดน้ำตาลเบเกอรี่ค่ะแต่ที่สำคัญก็คืออุณหภูมิค่ะของเราถ้าเราได้ทานโดนัทเราจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่อมน้ำมัน
ขอน้ำตาล สวัสดีครับ อยู่ช่องเทเลเสือแดกแล้วครับผมวันนี้เรามาเนี่ยครับมางานเกี่ยวกับพวกกาแฟครับจะมาดูเฟรนไชส์ดูอะไรต่างๆเดี๋ยวเราดูข้างในมีอะไรกันบ้าง มีเฟรนไชส์ต่างๆมาให้เพื่อนๆดูฮะว่าอะไรเกิดมีประโยชน์เอาไปค้าขายกันได้ครับผมไปเราไปกันลุยครับโดนัทนมสดครับชื่อร้านน้องน้ำเพชร
อีก10 นาทีเราจะเริ่มในการเวิร์กช็อปกันแล้ว เดี๋ยวขอ
นะฮะ
เป็นเอกสารนะคะ ด้านในลองเปิดดูได้ว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้าง มีอ่านคนละหนึ่งนะคะ ทานกาแฟมาหรือยังคะคุณพี่วันนี้
ขายดีครับ
ดีมากเลยค่ะ เมื่อวานคลาสเมื่อวานนี้รอบบ่ายคือทานกันไม่ไหวนะคะเพราะว่า
<laughs> นี่ครับ
เยอะนะคะ สนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้นะคะ ให้เลยค่ะคุณพี่เจอตรงไหนอะไรไงได้เลยนะคะ
อย่างนี้เฟรนไชส์นี่ส่งเป็นแป้งให้หรือว่าส่งเป็นอย่างนี้ให้เลยฮะส่งแป้งโดมาให้หรือว่าส่งเป็นสูตร
ว่าวันนี้เราจะสอนเป็นเมนูอะไรบ้างลองดูคร่าวๆได้นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาที
แช่แข็งไว้ป่ะหรือว่า แช่แข็งไว้หรือว่าไงฮะ
การเวิร์กช็อปแล้ว ท่านไหนลงทะเบียนไว้เรียนเชิญ
ขออนุญาตดูขายหน่อย
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า
นะครับ
ตอนนี้ไม่มีคนที่ลงทะเบียน
ไปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เอาเท่าไหร่ดีคะ
กลัวเราจะเปิดนะคะสำหรับท่านไหนสนใจอยากที่จะมาเวิร์กช็อปกับเราค่ะด้านในมีที่ว่างอีก 6 ที่นั่งนะคะ
20 ค่ะ ได้ค่ะ
ครับขายดีครับ
ข้างในเหลืออีก 6 ที่นั่ง ถ้าเกิดใครมา วันนี้ได้สูตรกลับบ้าน วันนี้ได้ชงกาแฟ วันนี้ได้เรียนกับอาจารย์จีจี้ปกติแล้วนะคะ
โดนัท น้องน้ำเพชรโดนัทนมสดครับนี่ฮะ
เราอะจะเจออาจารย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเนื่องจากอาจารย์ติดสอนทุกวันมีคลาสสอนทุกวันค่ะ แต่วันนี้อาจารย์เนี่ยแหละมา สอนถึงที่เลยแล้วก็สอนแบบฟรีให้เลยนะคะสอนแบบฟรีนะคะตอนนี้6ท่านใครอยากจะเวิร์กช็อปกับอาจารย์
โดนัทไหมคะ
อยากซื้อเฟรนไชส์นี่เฟรนไชส์ประมาณเท่าไหร่ครับมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าครบเซตแบบนี้เลยไม่มีตู้กระจกก็จะอยู่ที่45,000ค่ะถ้า
มีโต๊ะมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างพร้อม
ยกเว้นตู้กระจกนี่
ใช่ค่ะ
45,000
ใช่ค่ะ
แล้วต้องซื้ออ๋อขออนุญาตครับ
ทุกคลาสที่มีคนมาเรียนเนี่ย
นะครับมีรายละเอียด
พร้อมโดนัทด้วยนะคะ
โดนัทขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
1,000 ชิ้นค่ะ
1,000 ชิ้นก็ขายได้ 5,000 ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ชิ้นละ5 บาท
แล้วเหมือนมีบาริสต้าอยู่กับตัวของเราวันนี้เรามีบอกนะในคลาส
แต่ว่ามันจะไม่ใช่กระทะไฟฟ้านะคะ เพราะว่าที่ไม่อยากเป็นออก
อ๋อเข้าใจ
จะมีเตาแก๊ส
ก็คือใน45,000นี่มี
มีเตาแก๊สแล้วก็มีถังแก๊สอะไร
เตาแก๊สถังแก๊สกระทะโต๊ะ kiosk อย่างนี้ให้อันนึง
ค่ะทั้งรถเลยค่ะแล้วก็กระทะ
กระทะ
ที่จะไม่มีก็แค่ตู้กระจกค่ะก็คือเป็นเซตพร้อมขายเลย
มีถังแก๊สมีรถเข็นมีที่คีบมีทุกอย่างฮะมีเทอร์โมมิเตอร์
ใช่ค่ะเทอร์โมมิเตอร์ก็คือ
กระบะใส่อันนี้ฮะ กระบะใส่
เดินเข้าด้านใน
มีถาดมีตะแกรงวางมีป้ายไวนิล โดนัทแช่แข็ง 1,000 ชิ้นน้ำมันพืช 10 ลิตรนะฮะ ในราคานี้ฮะ เพื่อนเห็นแบบ45,000 สี่พื้นนะฮะ
แต่พิเศษถ้าจองในงานมีลดเพิ่มทันที5,000 บาท
นะครับ แล้วหลังจากหมด1,000 ชิ้นแล้วมาสั่งงี้ยังไงฮะ
ใช่ค่ะก็คือสั่งบัตรลูกละ2.50 บาทค่ะ
2.50 บาท
ขั้นต่ำ1,000 ลูกค่ะก็คือ
ขั้นต่ำคือ1,000 ลูก
ใช่ค่ะก็คือ
แล้วเก็บได้กี่วันครับประมาณ
อยู่ได้ตลอดค่ะแต่ว่าต้องใช้เป็นตู้ฟรีซแบบนี้
อ๋อใช้ตู้ฟรีซเอาไว้ เอาขึ้นมาก็มาปล่อยให้ อุณหภูมิห้องนานเท่าไหร่ถึงจะฟูขึ้นใหม่อีกรอบครับ
หมายถึงว่ายังไง
สมมติคุณแช่แข็งไว้ใช่ไหมแล้วก็จะมาทอดเนี่ยต้องมาทิ้งอุณหภูมิห้องกี่ชั่วโมง
อ๋ออันนี้ก็คือเราเอาออกมาคลายค่ะเอาพัดลมก็ได้หรือว่าไอไดเป่าก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะใช้เวลาคลายประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าอยากให้โดนัทมันสวยมากพอเขาคลายหายเย็นแล้วใช่ไหมคะพอหายเย็นไม่มีน้ำแล้วที่เราเอามาจากตู้เย็นนะคะเราก็คลุมไว้แต่คลุมไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ปล่อยมันอืดตามธรรมชาติ
ให้ฟูตามธรรมชาติอีกทีนึง เอาออกมาแล้วทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงนึงฟื้นหายไหม
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงได้นะอ๋อ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันขึ้นเองโดยตามธรรมชาติแป้งมันก็จะนุ่ม
มันจะนุ่มใช่ไหมใช่ไปเร่งมากๆมันก็
ถ้ามีเคล็ดลับว่าถ้าอยากให้แป้งนุ่มฟูแต่ว่าอยากใช้การเร่งก็คือว่าเรามีที่เก็บของเนี่ยค่ะก็คือเป็นรถเข็นคันนี้แต่ถ้าเราเอาของออกที่เก็บของของเรามากพอเราสามารถใช้รถอันนี้ค่ะ
เป็นที่อบ
เป็นที่เป่าลมร้อนได้ค่ะก็ใส่ไดไว้ข้างใน
เคยได้ยินพวกใช้ steam เหมือนแบบว่าไอน้ำได้เกี่ยวไหมไม่ช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่
บางทีก็จะใช้เป็นห้องเล็กๆแล้วมันเป็นไอน้ำเข้าพ่นไอน้ำเข้าไป
อันนี้เป็นถ้าเป็นห้องเล็กๆก็คือใช้ไดร์เป่าเพราะของเราความร้อนถ้าโดนพลังงานเคยพอที่ร้านหนูถ้าโดนพลังงานแสงอาทิตย์ถ้าเรามาคลุมแล้วก็ตากแดดด้วย
ก็คือของคุณก็แค่ทิ้งอุณหภูมิห้อง2 ชั่วโมงเดียวพอว่าง่าย
ใช่ค่ะ
แล้วมัน
แต่ว่าถ้าแดดร้อนไม่ถึงนะคะ
อ๋อแดดร้อนไม่ถึง นะกลับมาฟูเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสนใจลงทุนก็เนี่ยฮะ45,000ที่เบอร์เดี๋ยวฮะเบอร์เขาอยู่นี่ฮะ
นี้ได้
นะครับเบอร์โทรนะครับ 081 4 480 04871นะฮะตามเบอร์นี้นะครับเนี่ยมีหลายเบอร์ครับ เราโทรติดต่อเข้ามานะครับเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ เพราะของเราเป็นทำเป็นแฟรนไชส์ขนาดเล็กที่ไม่สามารถไม่ต้องลงทุน
ลงทุนไม่เยอะครับหลัก4-5 หมื่น
ที่เราที่ต้องใช้เครื่องปั้นเครื่องตีเราก็จะอยู่ที่3-4 แสนแต่ว่าเราต้องลงทุนร้อนเมนูเย็น ที่เรามาเปิดด้วยและด้วยความที่ถ้าเราทำแบบนี้เป็นขนาดเล็กในราคาแค่4-5,000เราไม่ต้องจ้างคนเราสองคนเราก็สามารถขายได้
ฮะ
ที่ประหยัดต้นทุนลงไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งง่ายต่อการเคลื่อนที่
อ๋อเนี่ย
สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้
โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวดูเขาทอด แล้วทอดดูแล้วสุกคือแค่เหลืองก็ใช้ได้คือสุกแล้ว
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญ
แล้วก็โรยไอซิ่งธรรมดาแค่นั้นใช่ไหมฮะ
น้ำตาลค่ะเราจะเป็นน้ำตาล
น้ำตาล
ละเอียดน้ำตาลเบเกอรี่ค่ะแต่ที่สำคัญก็คืออุณหภูมิค่ะของเราถ้าเราได้ทานโดนัทเราจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่อมน้ำมันเพราะว่าไม่อมน้ำมันเนื่องจากว่าเราวัดเทอร์โมมิเตอร์ค่ะเป็นคงที่ก็คือว่าห้ามต่ำกว่าอุณหภูมิที่กำหนดไว้
อ๋อมีคือซื้อแฟรนไชส์จะสอนวิธีการทอดด้วยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
ค่ะไปสอน
ไม่เกินเท่านี้และไม่ต่ำกว่านี้อะไรเพื่อให้หนึ่งโดนัทไม่อมน้ำมัน แล้วก็ฟูเต็มที่ของได้เต็มประสิทธิภาพของเขาใช่ไหม
สอนหมดเลยค่ะ
เนี่ย
ตอนที่เราไปส่งของเราก็จะสอนเลยพร้อมขาย
แล้วหลังจากนั้นก็คือว่ามาซื้อตัวโดนัทคุณครั้งละ1,000ชิ้น
ใช่ค่ะ
ราคา2.50 บาทนะฮะกำไรครึ่งๆครับผม แต่ว่ามันมีส่วนต่างคือค่าแรงคุณแล้วก็ค่าน้ำมันนะฮะค่าสถานที่ที่เหลือเป็นกำไรละ
ใช่
แล้วก็เมล็ดกาแฟนะคะ
แล้วทางบริษัทมีโฆษณาแบบว่ายิงออนไลน์โฆษณาไว้ให้เพื่อสร้างแบรนด์ loyalty ป่ะครับหมายความว่าให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าไม่หรือว่าต่างคนต่าง
ตอนนี้เราเพิ่งจะเปิด
อ๋อ
เพราะว่าของเราอะเปิดที่ร้านมา3 ปีแล้ว
อือฮึ
ตรงแยกบางบอนค่ะ
ที่ไหนนะฮะอยู่ที่ไหนนะ
แยกบางบอน3เอกชัย
อ๋อบางบอน3
ชื่อน้องน้ำเพชรโดนัทนม
ตรงใกล้ๆนี้ป่ะที่มีตลาดปลาป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละคือที่ผลิตโดนัทของเราค่ะแล้วว่าก็มีหน้าร้านค่ะ
ตรงแยกนั้นเลยตรงฝั่งร้านทองหรือว่าฝั่งร้าน
ตรงข้ามค่ะ
ร้านหนุ่ม
ข้ามค่ะตรงข้ามศูนย์นิสสันค่ะ
ตรงข้ามนะฮะ
ศูนย์นิสสันค่ะ
ศูนย์นิสสัน
ใช่ค่ะ
คุณตรงนั้นมันมีร้านบากุเต๋อยู่ร้านยังไงร้านหนุ่มบากุเต๋อะไรเนี่ย
ใช่ค่ะใช่